เสร็จสิ้นโปรแกรมทีมชาติฟร้อง - ปรเมศย์ อาจวิไลและเท่ห์ เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ก็กลับมาฝึกซ้อมกับทีมเมืองทองเตรียมทีมฟุตบอล ThaiLeague สุดสัปดาห์นี้ที่จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมโปลิศเทโร
พี่เด็กเขา
ไม่พักอ่ะ ไม่พักอ่ะมาซ้อมเลยเหรอ
เออไม่ได้เล่นพี่
เออ
เดี๋ยวไม่ฟิต
เล่นอยู่เห็นอยู่เห็นทีวีอยู่
เห็นนะ
นี่นี่ก็เห็น ไอ้ที่ไปหาเรื่องซองฮึงมินนะเห็น
ไม่ใช่
เห็นนัดแรกที่เกาหลีไปชนเขาอยู่
ไม่ได้หา เอามันเป็นจังหวะของเกม เราต้องไปปกป้องประตูเราดิ
อ๋อ เออ
ใช่แต่ สวัสดีครับ ป๊อปปี้สวัสดีครับ
แล้วเป็นไงเจอตัวเขาจริงๆเฟลลี่
เก่ง เก่งมาก
ฮะ
ทั้งในสนามและนอกสนามเขา concentrate ดีมากอะแต่ว่าข้างนอกสนามเขาก็น่ารัก
อืม
เป็นกันเอง
อืม ฮะ
สมกับเป็นดาราเอเชีย
อ่าฮะ
มันหลอกไอโฟได้ไงวะ
เออ
ตอนกับโฟอะ
ได้อะไรบ้างเท่สองเกมที่ผ่านมาการเจอทีมระดับโลกแบบเนี้ย
โห หนึ่งเลยคือ เรื่องความฟิตพี่เราว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วเขาดีดีกว่า
อ่า อืม
คือ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความแข็งแกร่งความ
อะไรของ
เขาดีทั้งทีมเลยใช่ไหม
แข็งแกร่งใช่แรงเขาไม่ได้ดีแค่คนเดียวเขาดีทั้งทีมอ่ะ
เออ
คือทีมมันจะไปได้ไกลเพราะว่าสิบเอ็ดคนแรกแล้วก็สำรองเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวจริงไง
ฮะ
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพความ
อ่า
นี่มีอีกอีกอันหนึ่งเว้ยมีเหรอ
เข้าใจหลายๆอย่างเราก็ต้อง
อันนี้พี่เตอร์บอก
ต้องเรียนรู้แล้วก็
ไก่ special ได้เคยเล่นไหม
ช่วยกัน ให้มากกว่านี้ครับ
ครับ
อืม
คล้ายๆกัน
แต่ในสองเกมแล้วก็พอจะสู้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกที่มันอันนี้มันจริง
ถามว่าสู้ได้ไหมเราสู้ได้เราผมว่าเราสู้ได้ทุก
เออ
กินเหมือนกันนะ
ทีมแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้มากกว่ากันเพราะว่า
กินเหมือนกัน
อ่า
เกมมันไม่ได้ดีแค่สิบนาทียี่สิบนาทีไง
แต่มีทางให้มึงเลือกอ่ะ เข้าใจปะ
คือสองเกมเนี้ยเราเห็นผมไม่ได้อวยนะแต่ว่าสองเกมแรกกับสิบนาทีเราดีมากเลยเรากดเขาเราพยายามทำทำเกมใส่เขาแต่ว่าความต่อเนื่องและการยืนระยะของเรายังไม่ได้ไงแต่เขาค่อยๆนวดเราไปในแบบวิธีการเล่นของเขาด้วยด้วยความที่เขา
ปกติ คล้ายๆคล้ายๆอะไรวะคล้ายๆสามใบ เข้าใจปะ แต่ ใบแรก แจกปกติใบแรกแจกสองใช่ปะ
เก๋าแล้วก็ประสบการณ์เขาจะคงดูแนวทางการเล่นของเราก่อนแล้ว
แต่เนี้ยใบแรกแจกสี่
เสียบอลยากพี่
ก็ค่อยๆปรับใช่เสียบอล
สี่
ดูแล้วเขาเสีย
ยากมาก
แล้วก็ทิ้งมาสอง
บอลยากมาก
แล้วเขาพยายาม
แต่มึงต้องเลือกใบที่ดีสุดอ่ะ
พยายามบิวบิวในแบบของเขาอะแต่ว่าเราก็พยายามในบิวในแบบของเราแหละแต่ว่า
มึงจะเล่นตองจะเล่น จะเล่นเรียง
อ่า
ไก่ special
วิธีการ press การการเล่นเป็นทีมของเขาก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าเราอะไรเงี้ย
ไก่สเปซอะไรวะ special
ครับ
ใช่
เออแล้วมุมของนักเตะเป็นไงบ้างราชมังคนเต็มเลย
เราได้สามใบนะเล่นสามใบอ่ะ ใช่ปะ
โหเมื่อวาน
เราแจกสองก่อน
feel ดีมากดีมาก
ดีมาก
แล้วก็แจกอีกใบหนึ่ง
ผมว่าไปเกาหลีแล้ว feel ดีนะ
แต่เนี้ยมันแจกก่อนสี่
หกหมื่นคนมานี่
เออ
สี่สมมติมึงก็เล่นเหมือนเล่นเหมือนสี่ใบเล่นเหมือน
สี่สี่หมื่นห้าโหปลื้มปลื้ม
เออ
กันหมดเลย
ใจมากครับมันทำให้
เออ
ใช่ปะแล้วก็
เรามีแรงแล้วก็กำลังใจที่จะเล่นในในแบบนี้เราอยากจะ
มึงทิ้งสองใบ สองใบแล้วก็เก็บสองใบสมมติ
โชว์ศักยภาพของนักเตะไทยแล้วก็
มึงได้เก้าสี่
อ่า
แฟนบอล support เราดีมากๆครับ
ใช่ปะทีนี้พอเก้าแล้วปุ๊บเสร็จแล้ว
ครับ เจอลิซ่าไหมเจอลิซ่าไหม
กินตาแรกเสร็จแจกอีกคนละสอง
โห
<laughs> พูดอะไร
สองปุ๊บมึงสองปุ๊บแต่ใบเนี้ยมึงต้องเก็บไว้นะ
ถ้ายิงเข้านี่แบบอือหือ
สมมติได้สองปุ๊บ
ทำใจดีใจนี่เขาจะเห็นว่า <laughs> ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ครับแต่ว่าพอมา
มึงต้องเอาเลือกสองใบที่แจก มามาเสริมกับใบนี้ สมมติใบที่สองมึงออกสี่
เออ
จบข่าวจบเกมนะเราโหเราดีใจนะผมขนาดลิซ่าแบบ
ปุ๊บมึงเสียดายเพราะว่าเราเพิ่งทิ้งสี่สี่ไป เออถ้าออกสี่
เขาก็ไปทำงานที่เกาหลีด้วยไงแล้วเขาก็เป็นคนไทยด้วย
แล้วถ้า ใบที่สองมันออกสี่
เออ
เขาก็
กับแจ็คอ่ะก็เรียงแต่ต้องเลือกเลือกมาใบเดียว
มาเชียร์ทีมชาติไทยแหละแล้วก็ ไม่ใช่แค่ลิซ่าคนเดียวเราผมเห็น
เหมือนมึงทำให้มึงได้เลือกอ่ะ
เยอะ
ดาราหลายคน
ทิ้งใบ
เลย
เยอะเยอะมาก
ทิ้งใบหนึ่ง
เต็มเลย
คือทุกคน support ดีมากก็อย่างที่ผมบอกอะนักเตะไทยเมื่อวานก็สู้ได้ดีครับแต่ว่า
หมายถึงเซตที่สองมาทิ้งใบนี้เข้าใจปะ มึงจะเล่นสองเท่ากับหกใบ
เรายังดีไม่พอที่จะ
แจก
เอาชัยชนะให้แฟนบอลได้อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีโอกาสแก้ตัวอีกสองนัด
ใช่ใช่ใช่ครับมันก็ยังเป็นโอกาสดีแค่เห็นแฟนบอลกลับมาศรัทธาพวกเราเงี้ยครับพวกเราก็มีกำลังใจทำงานหนักต่อไปแล้วไม่ได้แบบว่าแค่ทีมชาติเดี๋ยวสโมสรเราก็อยากทำให้ดีกว่าเดิมด้วยด้วยด้วย
อ่าตอนนี้ก็โฟกัสวันอาทิตย์นี้นะ
ใช่ครับ
อ่า
โฟกัสเหมือนเดิมสโมสรแล้วก็ค่อยกลับไปว่ากันใหม่ในนามทีมชาติครับผม
เออ เดี๋ยวต้องรอลุกยุค ซี โฟร์ เนาะ ชนะเกาหลีต้องรอยุค ซี โฟร์
มันจะเลิกเล่น
ใช่ด้วย
ไม่
ผมผมจะพร้อมแล้ว
<laughs> ใช่เลย
ไม่ไม่
ใช่พี่
ไม่มันจะเลิกเล่นก่อนเปล่า
รอผมก่อน
มันจะเลิกเล่นก่อนเปล่า
ผมรีบฟิตอยู่เพื่อจะไปเล่นกับพี่ฟองพี่เท
จะมันจะ มันมันมันจะ retire แล้วเนี่ย
แต่งตัวอะไรวะเนี่ย
Okay guys, สวัสดีครับ Uh, today training warm up. Uh, four against three, uh, fast finish.
คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับ สโมสรเมืองทองก็จะเปิดไทยโดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมโปลิศเทโรในฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ครับ เราจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สิ้นเดือนพอดิบพอดีเลยนะฮะ ก็อยากให้แฟนคลับสโมสรเมืองทองคนไหนว่างๆ มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเตะในบ้านหลังจากนี้อีกหลายต่อหลายเกมเลยนะฮะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยจะลงสนามถึง สาม วันด้วยกันเต็มๆเลยนะครับ เมืองทองจะพบกับโปลิศเทโรวันอาทิตย์ วันพุธนะฮะจะเจอกับทีมอุทัยธานี แล้วก็วันเสาร์นะครับจะพบกับทีมตราด เอฟ ซี นะฮะก็เรียกว่าเชียร์กันที่บ้านแบบเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะฮะแต่ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยเช่นกันนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะการเจอโปลิศเทโรก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากสำหรับสโมสรเมืองทองของเรานั่นเองครับ
Okay, let's start warm up. Nothing else for me. B.
ขวาหน้าขวาหน้าขวาหน้า Next left side left side ต่อไปเท้าซ้ายดาวซ้ายดาว พี่บอลอะไรพี่ แขนด้วยแขนเท้าเร็วแขนเท้าเร็วโอเค right side up inside outside inside outside เท้าขวาอย่างเดียวเท้าขวาอย่างเดียว ไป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  มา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 เท้าขวาอย่างเดียวเท้าเร็วเท้าเร็วแกว่งแขนด้วยแกว่งแขนด้วย Yes, so quick feet with your hands. Left, left, up มา left. มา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 เท้าเร็วขึ้นเร็วขึ้น come on faster faster มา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 แกว่งแขนด้วยครับน้องแกว่งแขนด้วยแกว่งแขนด้วยแกว่งแขนด้วย แกว่งแขนด้วย Okay, next up, inside, outside, two legs, two legs, inside, outside, inside, outside เริ่มมา ดีมากแขนด้วย แขนด้วย yes แกว่งแขนตลอดน้องแกว่งแขนตลอดแกว่งแขนตลอดเริ่มมา มา ยกขาขึ้นมาน้องยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมายกขาขึ้นมา
หลังจากช่วงกลางวันนะครับสโมสรเมืองทองของเราไปเยี่ยมบูธของสปอนเซอร์ใจดีไม่ว่าจะเป็น Yamaha และก็ Mitsubishi Motor ในงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะฮะพอไปเยี่ยมชมบูธของสปอนเซอร์ใจดีของเราแล้วนั้นก็กลับมาฝึกซ้อมกันที่ไทโดมสเตเดียมกันต่อเนื่องทันที ซึ่งฟองปรเมศอาจวิไลแล้วก็เท่เจริญศักดิ์ก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมต่อทันทีเลยนะครับเพื่อเป็นการเตรียมทีมก่อนที่เราจะรับมือกับโปลิศเทโรครับ
Next up only only right เอาขวาเดียวเอาขวาเดียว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  ขวาเดียวขวาเดียว Yes, only right มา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 
ทุกคนจะได้กลับมาโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลสโมสรกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ สอง นัดที่ผ่านมาก็ไปร่วมให้กำลังใจขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยกันนะฮะ คราวนี้ใครที่ชื่นชอบพี่เท่ใครที่ชื่นชอบพี่ฟร้องนะฮะ ก็ตามให้กำลังใจกันได้นะครับ ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ วันอาทิตย์นี้เรามีโปรแกรมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโปลิศเทโรนั่นเองนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United ที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ
ผ่านช่อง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  มาเร็วเร็วเร็ว ดิวโน่ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว ไปไป